สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 4 ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน เริ่มกันที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวูฟไป 3-2 เจ้าบ้านได้ประตูจากออสซอนเอดูอาร์ครับเหมาไป 2 อีกหนึ่งลูกมาจากเอเบเลคีเอเซ่ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากฮวางอีชานกับมัตเทอุสคุนยา ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-1 จากโดมินิกโซโบสไลแมตตี้แคชของวิลล่าทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็ปิดท้ายด้วยโมซาลา ส่วนอาร์เซนอลครับก็เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากมาคัสแรดฟอร์ดก่อนที่เจ้าบ้านเอาคืน 3 ลูกรวดจากมาตินโอเดกาดดิแคนไรส์แล้วก็กาเบรียลเชซุส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 6 ทีมที่เพิ่งเตะจบไปเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ที่ 3 อาร์เซนอลอยู่ที่ 5 มี 10 คะแนนเท่ากันคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 7 มี 7 คะแนน วิลล่าอยู่ที่ 10 และแมนยูอยู่อันดับที่ 11 มี 6 คะแนนเท่ากัน ส่วนวูฟอยู่อันดับที่ 15 มี 3 คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 6 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะต่อไปเกมที่ 5 ครับ วันเสาร์ที่ 16 กันยาก็จะมีวูฟเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลวิลล่าพบพาเลซฟูลแลมเจอลูตันทาวน์แมนยูพบไบรตันสเปอร์เปิดบ้านเจอเชฟยูเวสต์แฮมพบแมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ 17 กันยามีบอร์นมัธเจอเชลซีแล้วก็เอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอลก่อนปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ 19 กันยาฟอเรสต์ก็จะเปิดบ้านพบกับเบอร์ลี่